คุณคิดว่าเด็กคนนึงตัดสินใจจบชีวิตลงเพราะทนแรงกดดันจากครอบครัวไม่ไหว เขาตัดสินใจมาดีแล้วหรือเปล่า ผมก็เป็นแค่เด็กคนนึงที่อยากมีชีวิตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้าง แต่เพราะผมเป็นแค่เด็ก จึงถูกสอนมาว่าต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ ผมจึงทำตามในสิ่งที่แม่คาดหวังไว้เสมอ แม่ที่ไม่เคยสนใจเลยว่าผมจะพยายามขนาดไหน ผมไหวหรือเปล่า
ข้างนอกนั้นมีเสียงรถมากมาย
หรือแม้แต่ถามผมสักครั้งว่าผมอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร
มีอะไรเหรอมึง
ไม่มีอะไรหรอกมึง แค่แชทแม่อะ
มึงมีอะไรเล่าให้กูฟังได้
ขอบคุณนะมึง แต่มึงว่าถ้าวันหนึ่งกูไม่อยู่มันจะเป็นยังไงวะ
บ้า ทำไมมึงพูดอย่างนั้นน่ะ กูว่ามึงไม่โอเคแล้ว เล่าให้กูฟังได้เพื่อนเล่ามาเลย
เฮ้ย กูล้อเล่นไอ้เหี้ยมึงแม่กูโทรมา เดี๋ยวกูรับสายให้ก่อนนะ
โอเค ใจเย็นนะมึง เจอกันเจอกัน
ฮัลโหลครับแม่
แกเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ไหนของแก ฉันแค่พูดแค่นี้จะเป็นจะตายถึงกับต้องหนีออกจากบ้านเลยเหรอ ฉันตั้งความหวังกับแกไว้สูงนะฟิล์ม แต่แกมาทำให้ฉันผิดหวัง เกรดออกมา สามจุดเจ็ดศูนย์ ตกลงมาจาก สามจุดเก้าเก้า ตกลงมาเยอะขนาดนี้ แล้วจะเป็นหมอได้ไหมเนี่ย แกนี่มันโง่จริงๆ
ผมโง่เหรอครับ
ใช่ แกน่ะมันโง่ ฉันเสียเงินให้แกไปเรียนโรงเรียนดีๆ เสียเงินให้แกไปเรียนพิเศษเพิ่มมากกว่าคนอื่น ฉันหมดกับแกไปตั้งเท่าไหร่ เพื่อให้แกได้เป็นหมอ แกเคยตั้งใจเรียนบ้างไหม
แม่เคยถามผมบ้างไหมอะว่าผมอยากเป็นหมอหรือเปล่า ที่ผ่านมาผมไปเรียนพิเศษ ให้ทุกเย็นจนไม่มีเวลานอน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ผมก็ไปเรียนพิเศษให้ แม่เคยถามผมสักคำไหมว่าผมเหนื่อยหรือเปล่า เคยถามสักคำไหมว่าผมอยากเป็นหมอหรือเปล่า ผมยังโง่อยู่เหรอครับแม่
อย่ามาเถียงฉันนะ แกน่ะมันโง่ แกเคยทำให้ฉันภูมิใจได้เท่าลูกคนอื่นบ้างไหม ถ้าแค่นี้ยังไม่เกรดดีไม่ได้ จะไปตายที่ไหนก็ไป และไม่ต้องกลับมานะ
ผมพยายามใช้เหตุผลเข้าคุยกับเขาแล้ว แต่ทุกครั้งสุดท้ายมันก็จบลงที่ผมกลายเป็นเด็กเถียงแม่ ผมจึงทำได้แค่ก้มหน้ารับความคาดหวังจากแม่เสมอมา
ผมเป็นคนโง่เหรอครับ เป็นคนที่แม่ไม่เคยภูมิใจเลยเหรอ
เธอภูมิใจเลยสักครั้ง
ทำอะไรก็ผิดหวัง
ประตูไม่ยอมรับรู้ในปัญหาที่ฉันเจอ ต้องทนแค่ไหนต้องปวดแค่ไหนเธอจะเห็น
แม่เคยถามบ้างไหมว่าผมอยากเป็นอะไร
มีไหมสักวัน
เคยฟังที่ผมอยากจะพูดสักครั้งไหม
ใจ มีไหมสักวันที่เธอจะยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น มันทรมานสักแค่ไหนเธอจะควรเข้าใจที่สุด
ถ้าผมไม่อยู่แล้ว
ไม่เข้าใจ
แม่คงไม่ต้องมาปวดหัวกับผมแบบนี้
Sorry, Mom and Dad, but I don't want to breathe anymore. Thank you, Mom and Dad. Thank you for all this time. I gotta go. I
อยู่แค่ม หนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดน้อยใจอะไรขึ้นมา แต่ว่าเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ด้วย เป็นเด็กผู้ชายนะคะอายุ สิบสี่ ปี
ยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านพักในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ใช้วิธีผูกคอเสียชีวิตอยู่
แต่ลองมองมาที่ฉันเธอไม่ไหว เธออ่อนแอกับฉันได้รู้